สวัสดีครับผมช่างเปรมนะครับวันนี้ผมมีเครื่องเป็น iPhone 14 นะครับมาในการโดนน้ำเปิดไม่ติดนะครับผมก็ได้ทำการแกะเครื่องเช็คดูนะครับ
ก็เดี๋ยวรอ สุดท้ายก่อนพอดี
ตัวนี้นะครับจะแกะจากตัวกระจกหลังนะครับผมตัวนี้ลูกค้าต้องการแค่ข้อมูลนะครับไม่ต้องการจะเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับว่าจุดที่เสียจุดที่ซ่อมเนี่ยเป็นอะไรไปอันนี้เป็นตัวบอร์ดวิวนะครับตัวลายวงจรบอร์ดของเครื่องนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดเป็นรูปเทียบให้ดูดีกว่า iPhone 14อันนี้เป็นหน้าตาตัวเมนบอร์ดของเครื่องนี้นะครับ ก็คือเราแกะจากข้างหลังนะครับแล้วก็จุดที่มันโดนนะครับตัว บอร์ดฝั่งนี้นะครับ บอร์ดฝั่งนี้เนี่ยจะคว่ำอยู่กับฝั่งเดียวกันกับหน้าจอนะครับจะประกบอยู่กับหลังหน้าจอนะครับจุดที่โดนนะครับเป็น ตัวพวกชุดลายไฟเกี่ยวกับตัวชิป NAND นะครับอยู่รอบๆตรงนี้เลย จึงทำให้ตัว capacitor ตัว R ตัว L นะครับมันโหลดนะครับมันโดนน้ำแล้วก็เปิดไม่ติดนะครับกระแสไฟที่ขึ้นที่ตัว DC power นะครับก็จะอยู่ที่ 0.3 แล้วก็ตัดแล้วก็ขึ้นจุด 0.3 แล้วก็ตัดคือเหมือนมันบูตไม่ได้นะครับเพราะว่ามีลายขาดนะครับโดนน้ำบริเวณตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลยก็ต้องขูดกาวตีกาวตรงนี้ออกนะครับแล้วก็แก้ไขไปนะครับผมก็ถือว่าโชคดีนะครับเครื่องนี้ยังได้ข้อมูลนะครับยังไม่ น้ำยังไม่เข้าไปโดนในส่วนของตัวชิป NAND เก็บข้อมูลนะครับก็เรียบร้อยนะครับเครื่องนี้นี่สังเกตว่าจะมีรอยแตกนะครับเราแกะมันก็จะกระจกมันก็หลุดไปนะครับตอนนี้เครื่องก็เปิดติดใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมจบงานนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีเครื่อง iPhone นะครับโดนน้ำเปิดไม่ติดนะครับหรือว่าต้องการจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตก็สามารถส่งให้พวกเราแก้ไขให้ได้นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ